หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับไอ้ผู้สาวทบจ้า สิได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งค่ะ ก็ไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาดค่ะ ปลานิลตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ สับหัว เฮ็ดเป็นแว่น นี่ค่ะ ก็มาหมักซีอิ๊วขาวเนี่ยค่ะ บ่ให้มันเหม็นคาวนะคะ เนี่ย บ่ให้มันเหม็นคาว หมักประมาณ 15 นาทีนี่จ้ะ หมักให้มันคลุกเข้ากัน บ่ให้มีกลิ่นคาว ส่วนมากมันสิมีกลิ่นคาว มันสิบ่แซ่บจ้ะ ก็มีเครื่องอีหยังแหน่ ก็มีบักเขือเทศนี่ค่ะ ข่า ตะไคร้ ใส่ใบบักขามอ่อนพร้อมค่ะ นี่ค่ะ บักขามอ่อน ใบบักกูดนี่ค่ะ ใบบักกูด นี่ ใบบักกูดของบ้านๆ เฮาอะ มีบักนาว บักพริก ลูกโดดนะคะ มีผงชูรส ผงนัวนะคะ ต้นหอม ผักชีค่ะ น้ำปลา เกลือ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วิธีเฮ็ดเนาะค่ะ เฮาก็หั่นอิหยังเป็นแว่นๆ นะคะ มาที่เตาเนาะ ผู้สาวทบก็ต้มน้ำไว้แล้วล่ะจ้ะ ต้มน้ำเดือดแล้ว ใส่เครื่องปรุงลงไป ตะไคร้ค่ะ ใบมะขามจั่งใส่ทีหลัง ข่า มะเขือเทศ ต้มบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้ะ น้ำเดือด กำลังเดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลงไป ใส่บักเขือเทศสิได้หลายก่อนค่ะ บักเขือเทศหลาย ผงนัว เกลือ เนี่ยเอาปลาลง จิ้นเด้อค่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่ นี่ค่ะ ฉีกใบมะกรูดลงค่ะ ทุบรากผักชีใส่น้ำค่ะมันจังหอม
ลูกโดด
ใส่ลงไป จ้ะใกล้สิเดือดแล้วค่ะ ปิดฝาให้มันเดือดสักหน่อยเนาะ ปิดฝาก่อน
เอาไข่ไก่บ่ล่ะไข่
อืม นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะ บีบน้ำบักนาวลงไป ย่านบักขามนี่ใบบักขามอ่อนเนี่ยค่ะย่านมันบ่เปรี้ยว ใส่ลงไป ใส่บักนาวเนาะ เดี๋ยวก็สิสุกแล้วก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ มันเดือดอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน พ่อ หยุดไว้เฮ็ดจั่งใดพ่อมันคือบ่มีของพ่อ บ่เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่อันนี้เดี๋ยว เอาโลด โอ้ได้ที่แล้วพี่น้อง ต้มปลา ค่ะ ก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะสุกแล้วแซ่บแล้ว เบิ่งขอชิมก่อนเด้อค่ะ โอ้โหอย่างแซ่บเลย แซ่บรส จัดดีค่ะ ตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ต้มใส่ใบบักขามเอาไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บมาเบิ่ง เอาผักใส่ลงไปก่อน ก็สิไปกินข้าวกับผู้สาว ทบเด้อค่ะบัด โอ้ น่ากินไหมคะ นะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องไปกินข้าวนำกันค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ซอยกดติดตามผู้สาวทบเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดกินแซ่บๆต้มปลาบ้านเฮาอะปลาค่อปลาหยังก็เฮ็ดคือกันค่ะ ต้มส้มบักขามเนาะค่ะ ถ้าใบบักขามบ่หลายก็ใส่บักนาวนำนิดนึงค่ะ คอยกดติดตามขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า